ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิกรับดีรับไวรับชัดนะครับมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ SANSUI TU 207 Made in Japan นะครับรุ่นนี้คนสั่งเยอะนะครับเพราะว่า เป็นจูนเนอร์ที่รับดีรับไวและก็เสียงดีนะครับราคาไม่แพงมากนะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับผมจูนรับคลื่นบ้านเรา FM นะครับได้ตั้งแต่ 87.5 ถึง 108 นะครับไฟสเตอริโอขึ้นปกติแล้วก็สัญญาณทำงานปกตินะครับมีระบบตัดเสียงซ่าตัดเสียงซ่าได้เด็ดขาดมากๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ เครื่องภายในสวยนะครับตัวนี้หวีรับก็ใหญ่ตามสไตล์ของSANSUIนะครับแผงวงจรก็โอเคทุกอย่างดีหมดนะครับยกเว้นการจูนเท่านั้นเองที่ผมจูนนอกนั้นอะไหล่เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่จูนเฉยๆนะครับสภาพเครื่องโดยรวมสวยงามนะครับรับดีรับชัดรับไวนะครับด้านหลังก็สะอาดสวยงามนะครับไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ใช้ไฟบ้านเรานะครับ220 โวลต์แล้วนะครับใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น นะครับ นี่ครับหวีรับต่างๆสะอาดนะครับไม่มีสนิม นี่ครับใครอยากได้จูนเนอร์ดีๆรับดีรับไวรับชัดนะครับก็จัดไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ สภาพโดยรวมก็ดูดีนะครับโอเคทุกอย่างนะครับเพียงแต่ฝาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับฝาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นอกนั้นก็ใช้งานได้นะครับแต่ไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ฟังเลยนะครับตัวนี้นะครับต่อสัญญาณไว้เรียบร้อยแล้วมิวติ้งอยู่นะครับ
รการโดยฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนกว่า
นี่ครับ
2,800,000
สังฆภัณฑ์ต้องเฮ็ดได้ตาม
กลับมาติดตามข่าวได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า
บุข้อความเป็นคอร์ฟิว
รอผลตรวจอีกกว่า 400
58 ชุดนักเรียนดี
รับดีครับ
ราคาเริ่มต้นของแต่ละ
ก่อสร้างเซรามิกปูพื้นบุผนัง
คุณลูกค้า ขับรถอย่างปลอดภัย
ภาพสตรีสวยสุดและเทพบุตรสุดหล่อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสียงปรับตัวลง
ได้ด้วย ที่พูดเนี่ย กลางเมือง
เปิดให้เป็น
ก่อนเด้อของเขาดีดี
เป็นสำนักงานสาขาย่อยเพิ่งส
<laughs>
บริษัทระดามณี ขาเดชอุดม
แล้วคุณผู้ฟังอย่าลืมนะครับ สามารถโหวตเพลงเกี่ยวกับการรอคอยที่
โลสูโลสูเป็นยาแผนโบราณ
ก็เริ่มสิเก่งกว่าผู้ชายหาเงินเก่งกว่า
สั่งซื้อโทร 02 525 8
ถือกระไดครับถือว่าดีหลายครับ
ใช้บริการมา3 ปี
ใจ .com ประกันรถออนไลน์ผ่อนสบาย
เดี๋ยวลองตัด muting ดูนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่อบต ที่อยากไฟก็เลยแนะนำให้ชาวบ้านเพิ่นติด
กินยา KS เห็นผลเร็ว
แต่งจากโรงพยาบาลยันฮีเสริมสร้างภูมิ
ถ้าเราตัด muting ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ลากผ้าเหลือง
มาทางด้าน
แสงแค่แสงแดด
ให้มันดีกว่าความเจริญเจริญยิ่ง
จัง กาแฟอะไรเนี่ย
หนาวหนาวฮอดใส่จริงพุดแล้ว
นำเห็ดลิ้นจือหัว
ป้องกันการขาดแคลนเพื่อของสโตฟาส
การแม่ครัวลูกสิ้นแม่เรียมไม่สดคู่มือ ต้องการเป็นตัวแทน
ดีแอทอโกรเฮลตี้
มาบ่อยเกินหรือประจำ
ด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตา
ก็ได้เนาะในการ
ลองตัด muting นะครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับ
แล้วกลับไป
ค่ะอนามัยเอลิท
ในวันนี้ กันแล้ว ยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นยังคือบ่ สมใจ ให้ของท่าอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร
สัญญาณเตือนภาว
เงา กับความเหงาใจ
1 ขวด
ทำ
คอมพิวเตอร์เยื้องโรงเรียนจี
544884
บ้านนาอุดมตำบล
ส้มแขกงาดำเจียว
บอกว่า
ใสมืดจะ
เปิดมา
ไรตราเสือมัง
ป่วยครับโรคภัยไข้
ในใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอ อยู่ที่ใดและ
ง่ายๆเลยพ่อจ๋า
มีชีวิตที่บริสุทธิ์ได้อย่างไรหลัง
คือตั้งแต่ ใหญ่
ต่อ
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ รับดีรับไวรับชัดนะครับ รุ่นนี้ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ SANSUI TU 207 ตัวนี้จะไม่มีไฟส่องหน้าปัดนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับออกแบบมาแบบนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ